แชะ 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 โอ เอ เอ โอ อืม โอ้ฮดูฮดูฮดูดู
บอกก่อนจื่อหยัง
ฮะ
บอกก่อนว่าจื่อหยัง
จื่อหนูบัวคามดี
น้องชื่ออะไร
ชื่อน้องดี
เด็กชาย
ไอดีน่ะ
เด็กชายหยัง
ในเคยรับประทานปูฮากา
เป็นลูกขาย
เป็นลูกแม่
แม่หยัง
เป็นลูกกิงโคง
อู้ดีๆ
เป็นลูกอิงโคงนะ
แล้วอยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านยิงโคงนะ
มาถ่ายแล้วเด้อบ่ดีนะ อืมอืมอืม
ที่ดูชาปุ่น
อืม ตก หม้อกระทะทองแดงนะ
ขอดู
ยิ้มใส่กล้องก่อน บอกก่อนบอกก่อนว่าอยู่บ้านไหนหยัง
ไปแล้วไปแล้ว น้อง
น้อง
น้องบัวคาม
อาม
อัมบู อัมโบดู อัมโบดู ดี
อำเภอ
อเฮดี
อืมเป็นลูกขาย
เป็นลูกแม่
แม่หยัง
แม่จ๋า
เป้าหยัง
ว่าโลน
น้องอ้ายหยัง
อันเดียว
อืมไข่แก่
ไอเดียว
ไข่เทพ
น้องดีน
ไข่ขี้ห้อย
น้องดีน
ไข่ขี้เซเตียว
น้องดีน
ไข่เหี่ยวเซเตียว
น้องดีน
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ